เป็นคู่ที่แฟนๆคอยลุ้นคอยเชียร์และส่งแรงใจให้กันอยู่ตลอดจริงๆค่ะสำหรับคู่ของแม่แอฟทักษอรและหนุ่มนนกุลชานนท์
โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เพิ่งควงคู่กันไปให้กำลังใจน้องปีใหม่ ลูกสาวคนเก่งของแม่แอฟที่ขึ้นเวทีโชว์เต็มรูปแบบ ทั้งร้องทั้งเต้น พร้อมภาพครอบครัวที่อบอุ่นกำลังใจของน้องปีใหม่แบบพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีโมเมนต์สุดเรียบง่าย ที่แม่แอฟและนนกุลก็ไปร่วมงานฟูมีเฟสด้วยกันอีกด้วย เรียกว่าก็เป็นหนึ่งโมเมนต์ที่ทำเอาแฟนๆที่เชียร์คู่นี้อิ่มเอมใจ และใจฟูไปตามๆกันค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ